สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งนะคะ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าเนาะ ฮั่งเส็งเช้าบ่าย วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ คำเตือนจากทางช่องของเรานะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งตัวรองก็คือเก้ากับสอง แต่เราจับแปดกับเก้าให้นะคะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดแล้วก็แปดเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็รูดเด้อแต่มันก็จะเปลืองตังค์เยอะเนาะ จับคู่ไขว้เอาดีกว่านะแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดสองสองแปด หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้านะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าตัวเด่นสองกับห้าตัวรองก็คือสามกับหก ก็สองหนึ่งสองสามสองห้าสองเจ็ดห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า สองห้าหนึ่งสองสามห้าห้าสามหกสามหกศูนย์ หรือจับคู่เอาก็สามสองห้าห้าสองสองหกหกสองสอง สองสามสามสองห้าหกหกห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะต่อไปฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ตัวรองก็คือสองกับห้านะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่เจ็ด สามตัวก็หนึ่งสี่สองศูนย์สองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองหนึ่งห้า จับคู่ก็หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองห้าห้าสองสองสี่สี่สองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ตัวรองก็คือห้ากับสาม เราจับศูนย์กับเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์เจ็ดสามศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งเนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดห้าสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมมาซื้อบ่ายนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ทั้งสี่แนวทางนี้นะซื้อด้วยกันนะคะ อันไหนเลขเหมือนกันก็จับไว้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ